ด้านอยู่เบิด ได้ตัวนี้ก็บ่ขานิ่งขาตัวตาย อืม อุ้ยอุ้ย เด้อ อุ้ยจำเจียวต้มมาม่า ขนาดแขนครับพี่น้อง พี่น้องเลย ครับพี่น้องอันขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานไทบ้านหว้าด้วยครับเด้อ มื้อนี้ก็คือเก่าครับมาใส่เบ็ดแต่ว่าผมลองเอาเงียมาสองอย่างเนาะ เป็นแมงสะดิ้ง กับ จิกกระเดียน เงียสวรรค์ เพิ่นว่าลองเบิ่งครับว่าอันไหนมันสิทำงานดีกว่ากัน ก็มื้อนี้มาคำเนี่ยครับพอดีไปเฮ็ดงานพอแต่เลิกงาน ก็คิดได้ว่าอากาศดีเออคือที่บ่มีฝนบ่มีหยังดอกก็เลยมาไกลแน่นะห่อข้าวห่อน้ำมาพร้อมมื้อนี้ เพราะว่ากะว่าสิพากันนอนอยู่นี่เลยนะว่าตั้งแคมป์อยู่นี่แคมปิ้งอยู่นี่
ชมถุงมึงจะขึ้น
ครับแม่น พูดแล้วน้ำ ไม้ก็เป็นห้วยน้ำ ห้วยน้ำเก่าเขานี่แหละแต่ว่านี่อยู่รอรอรอภูเลยครับพี่น้องเห็นภูบ่น่ะ เดี๋ยวภูหยอกบ้านเขา ครับผมน้ำภูลงมานี่แหละก็ลงมานี่ผมก็ลองมาใส่เบิ่งว่ามันสิทำงานบ่มื้อนี้เป็นจังใดที่หมานบ่หรือว่าจังใด ก็ไปติดตามชมกันครับไปเริ่มใส่ครับบัดนี้ เริ่มลงแล้วครับ มื้อนี้ที่ใส่สลับกันไปเลยระหว่าง แมงสะดิ่งกับ จิกกระเดียน โอ้สิได้ขอบักฮุงพ่อใหญ่เด้อมื้อแลง
โอ้โห ตำสมบกว่า มาแล้วมาแล้ว
ยายขอบักฮุงแน่เด้อเออเอาโลดเออ
<laughs> เรียบร้อย
ตำส้มเด็ดบ่พี่น้องแซ่บบ่ ดิ้ง หัน จิกกระเดียนไปแล้ว โอ้ยได้ไต่ไฟกับพี่น้องไอ้บัดบ่เห็นพุง <laughs> มาคำหลาย ใส่เบ็ดได้ บ่ฮอดยี่สิบหลังมืดซ้ำบัดนี้ บัดนี้มองใส่มองทำเลเป็นจังไดบูบัดนี้ จำคนตาบอดเอารถ บ่ได้แนมเห็นเลยแต่ก่อนเนาะ จังซี่ก็ใส่บ่ได้เด้อกิริตก้มลงไปเสียบบ่ไหว ใส่ขี้กระเดียนแมะลงไปรถ อย่ามาคำไหล หิวข้าวก็หิวพี่น้อง ว่าเป็นหยังหรอกขอบอกหุ้งพ่อใหญ่ไปแล้วเด้อ ก็บอกเอาไปตามรถมาครับ อ๋อเข่ามาข้าวเหนียว อือใส่แม่เอาไว้ที่ละเอาแบบจังสี่คันมันมีปลามันก็กินกันวะโอ้ยเรียกได้เหรอต้องใส่แนวใด โอ้ยหิวข้าวแล้วเหรอ สารหมกหุ้งไว้เด้อ อุ้ยแต่ฟัง
บัดทู
นั่นบันนี่ นี่แหละ นี่มันมักมากสิแหละ <coughs> โอ้แมงกับเขาคว้าพี่น้องไง ได้เวลา เห็นแล้วกินเขาแล้วครับบัดนี้หิวเขาแล้วจากที่เขาใส่เบ็ดแล้วแล้ว มื้อนี้เอารถใหญ่มามันก็ดีอย่างนึงครับพื้นไฟอันใดก็พร้อมเบิดทุกอย่างนะ นี่เขาก็ สิมาเฮ็ดแนวกินเนาะหมอน้อย ดังไฟเรียบร้อยพี่น้องไฟลุกดีเทิง แต่ว่า ว่าสิกินง่ายๆดอก ว่าสิกินง่ายๆก็คืออาหารญี่ปุ่นเนาะเอามากินทุ่งนามันเข้ากันบ่ <laughs> ไม่ตำสมบักหุ่งก็เอาครกอันใดก็เอามาเด้เครื่องปรุงก็เอามา แต่ว่าถึงรอให้เมียๆรอบดึกก่อนจักหน่อยอันนี้หิวข้าวหลายครับรอบ่ไหว สิต้มมาม่าเอาดอกพี่น้อง ต้มมาม่าแต่ว่าก็ห่อข้าวคือกันเนาะห่อข้าวมาคือกัน กินอะไรก็แซ่บเบิดนะกินอยู่ทงเนาะ ข้างห้อนกันอ่ะห้องบัด โอ้ยไป นะครับ มาเด้อผู้ใดคิดฮอดทงให้ทงนะ มากินข้าวนำกัน หูหมอที่บ่ใหม่บ่พันเนี่ย ใหม่ก็สร้างหัวหมอ
อาจจะมันจะเป็นไปแล้วบัดนี้
หมอสนามแล้ว พี่น้องนี่นะเราก็ได้ ได้กินมาก็มีแก้วอยู่ด้วยเนี่ยแก้วมาตากมาอยู่ ถ้วยมีซ้ำเลย หิวข้าวหลายซื้อมาม่ามาพร้อมแม่นอีหลี ไว้กว่า ต้มมาม่า กดลงลงลงเอาติบเข่าเข้าไปใส่บนหมาคาบนี้หรือบ่
โอ้โหตายแล้ว
เฮ้
ได้กินไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ติบเข่าไปทางไหนละบัดเนี่ย เออ ลองเขาหน่อยเดี๋ยวบ่ได้ขาแม่เด้ แม่สิขานะ เดี๋ยวครับกินข้าวเหมือนกัน ข้าวปลาเด้อ จำเจียวต้มมาม่าบัดนี้ เออเขาเราเขาก็ไป หึ หึ เอ้าอิหยังวะ ปลาถึงเบ็ดปลาถึงเบ็ด
เม่นบ่เม่นบ่โอ้หลังนี้คือคักแท้ ฮะ ผมเข้าดิ
โอ้ดู
เดี๋ยวไปยังไง
ปลาดุกอีกแล้ว
อยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่
ดูดู ดูดูดู มันก็ดิ่นแท้แท้กูกำลังกินเข่าดอก
โอ้ โอ้โจโลอ่ะ โอ
ปล้าปลาดุกพี่น้อง
โถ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 
ปลาดมันโฮมาซาคนนี้เบิ้งเกียบหลุด
กิ้วเลยดิ
อืม
ฮะ
นั่น
โอ
ปาด
้
พี่น้องมึงขนาดแขนครับ
ยกดูยกดูพันยกดู
โอ้ เดี๋ยวจะยับออกไกลๆน้ำกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ยับไกลๆน้ำกัน
บ่ธรรมดาโอ
มึงมึงขนาดแขนครับพี่น้อง
้
กำลังที่กินเขาเห็นไหม ดินแห้งหลาย
เล่นกันเซลเลย
โอ้ขี่กระเดียนเนี่ยพี่น้อง ปาดปลาดุกตัวนี้มันแต่พร้อมนั่นผุนบนเลยพร้อมหวยพร้อมน้องผุนบนเลย
ประตู
ไปพี่น้อง เตรียมนี่สุกละหุกขนาด ว่าได้เอาอย่างมาจากยังหิวไปจังที่เหรอฮะ พูดเลย
โอ
กินต่อเข้าไป้เลยโอ้เหนื่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทั้งเหนื่อยทั้งแสบไปเลย ตัวบอกจำแขนพี่น้องไหม
โอ
ปลาดุก้ไห้เนี่ยมันใหญ่กว่าหรอกเรียน กำลังกินเขากัน โอ้ มามาอืดเลยบัด <laughs> น้ำมันมีให้สดเลยบัดเนี่ย กินได้คือเอาเหรอเนาะ เอาครับพี่น้องหลังจากที่เขากินข้าวกินน้ำกันแล้วเนาะบัดนี้เนาะบัดนี้เขาก็ที่ไปรุ่นไปซอยน้ำกันอันไปยามน้ำกัน หลังจากที่ปลาดุกเงี้ยมั่งพักเขาบางนึงหันเนาะกำลังกินข้าวแซ่บๆอยู่จังไดจึงมาถือเบ็ดกันนะ มันที่มันที่นั่นบ่จังไดคือจังตัวแรกบ่แต่ว่าเปิดหัวผมว่าค่อนข้างดีมื้อนี้นะโชคมันแต่แกกำลังกินข้าวอยู่เลย เขาก็ไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันครับยาวๆเลยไปครับ หอยดอนนี่นะ
ยัง
เสียงนิ่มแห้ง
เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้โอ้แม่นอีหลี
เอ้า ไปยังไปยิงเลย
ฮะ โอ้ปลาเค็งพี่น้องปลาเค็งไง ปลาเค็งไงป๊าดมึงตัวปลาเค็งครับ เฮ้
เอ้า ขอเทเนี่ย
นี่
ขอตาด้วยเนี่ย
โอ้มันมาจังไดอ่ะ
ฮะ
โอ้ตัวเป็ดโอ้ยเป็นตาอย่างหัวสิพี่น้อง
รู้
เบ็ดกอตา
บ่กลัวปาก อ๋อ
เบ็ดจังไดมาหมันแท้ จำรีบเลยหุ่นน่ะ
โอ้ย
กอใส่กับกอคือเก่าน่ะ อ้าแต่ว่าถอนตัวปลาเข็งครับเพิ่งนี่ โอ้ยอย่ามันปากมือตกน้ำเบิ่งยับขึ้นไปอีกนะ บ่ได้ยำเด้อบัดนี้
หลอนบ่ เอา โอ้ย
โอ้ บ่หล่นบ่หล่น
มันปลาทิศ
ใส่หมวกเองสิ พี่น้อง โอ้แดงก็หลายพี่น้องเอ้ย เข้าปากเข้าคอเพิ่น เอา เอาเอา
อ้าว
เอาพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว
ใส่สวยใส่สวย
สวยปลาช่อนปลาช่อน โอ้
เออใส่สวยใส่สวี่ย
น นี่ครับ
โอ้
นี่ครับปลาช่อนครับ
แต้มสามเลยพี่น้องครับเนี่ย
สวยแต้มสามแต่วันนี้ไม่เห็นดวงเบ็ดเลย โอ้เห็นเนอะปลดได้ครับปลดได้ เออหมดกัดหมดกัดดักก็หมด
แต้มสามเลยพี่น้องมันน่ะแต้มสามเด้อมาเนี่ย
โอ้เบ็ดอันนี้เออ โอ้ยหมด หมดตั้งแต่ยังมาให้เถอะนะ กัดดากกันเนอะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันนะครับ
เอา
เดี๋ยวน้องไปเลย โอ้คือเด็ก
โอ้โตโตโต
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกดิ
เออ
ฮะ
ปลาดุกอีกแล้ว
โอ้แม่นบ่
เงี้ย
ใส่ยี่ดิ
ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง
ใจเย็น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 
ก่อนเนี่ยก่อนเนี่ย ก่อนเนี่ยโอ้พี่น้องปลาดุก โอ้อันนี้กินกินจิ้งหรีดครับ เอาหมูหมูหมู หมูอีกแล้ว
อยู่บ่อยู่บ่
โอ้
โอ้อยู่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 
โอ้ย โอ้ปลาครับพี่น้องคอปลาคอ คอปลาคอ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
โอ้ยดูเด้อดูเด้อ
ขออนุญาตโอ้พันหยาครับ พี่น้อง พันหยา จับตัวปลาไว้ก่อน โอ้บรุษหรอกครับ
หลุดปะ
พันหยา ใส่งามครับ คอใส่งาม หนึ่งแต้มครับ ช่อนไซส์สวยๆ ครับผม
ไปยังไปยังไปยัง
เดี๋ยว โอ้ไปนี่เงี้ยกัน ไปเนาะ
อยู่บ่อยู่บ่เดี๋ยว อยู่บ่อยู่บ่
ปลาดุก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  โอ้
อยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่
โอ้ดุกใหญ่พี่น้อง
โอ้โอมเลยเด้อเนี่ย
โอมเบ็ดเลย
โอมบ่ โอมบ่
อม อืม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง วันนี้ตื่นสวย จนมาแดดออกแจ้งจางปางนอนดีหลายนอนอยู่ให้อัน อันนี้ให้ไปกู้เบ็ดทั้งวันหลุดเบ็ดเอาบ่นอนเดี๋ยว
อันนี้ผลงานเมื่อคืนนี่เดี๋ยวครับเนี่ย
นี่ผลงานที่ว่านั่นเมื่อคืนนี่ครับได้ปลาแปดตัวแล้ว ก็เป็นปลาดุกสามกับปลาคออีก สามสี่ตัวปลาเข็งไง ว่ายามมื้อเช้าที่เป็นจังไดครับไปลุ้นกันครับไป พี่น้องหลังนี่ไหม คงคงนงอยู่บ่เนาะครับ อยู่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 
ไปยังไปยัง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดินอย่าดินให้หลาย
พันกับเพื่อ โอ้ พันครับพันครับ เดี๋ยวจับโตปลาไว้ก่อนครับโอ้ยันบ่ได้อุ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้เขา ปากบน
โอ้พี่น้อง หมันแล้วฮะมาอีกแต้มแล้วครับ อันหยาคักเว้ย เตรียมแล้วพี่น้องโอ้ ใส่งามๆครับ นี่ครับปลาคอ โอ้ ใส่นี่ก็ถือว่าโอ้ งามครับ ใหญ่ใหญ่ เก็บทอดปลาดุกตัวนั้นเหรอครับ ดุกใหญ่เหมือนขึ้นอีกแล้ว
อืม
ครับ เทียบขนาดใส่นี่
แต้มแรกในยามเช้านะครับ
แต้มเด็กมาแล้ว เอาพันตีปากไปนี่ เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ เบ็ดเข่าพี่เลยบ่มีหลุดดูนี่ แต่ก็คือว่ามันตัวใหญ่กับยามันหลุดครับ ตีข้าง นะครับบรรยากาศดีๆตอนเช้าฮะ เด็กกาแฟแต่เกี่ยวเนาะเสียแมวโอ้ยลืมเอาอัน กาแฟมาต้มกินยามเช้ายังวะ เป็นยังครับเก็บก็ก่อนเข้าบ้าน อันนี้จากนี้ไปพัวนี่ก็ประมาณบ่ฮอดโลหรอกครับ ใกล้ๆ เดี๋ยวดีพา ไปเอาน้องใหม่อยู่ ลุ้นก่อน โอ้ยน้อง
เอา
บ่อยู่
มันมีตัว
เสียดายเถอะวะ ปาดพี่น้องเบิ่งเบ็ด เบิ่งเบ็ดครับเบิ่งเบ็ด รับปลางางออกเลยบาดเนี่ย เสียดายครับ ตัวนี้ถึง โอ้ต้องมีมีแปรโลขึ้นนิดหนึ่งครับ เบ็ดผมว่าว่า เรียกเบ็ดมาดีเติบนะเบ็ดแข็งเติบนะ มาอยู่คือเก่าไหม
บริยามธรรมดา
นอนมวนหลายนอนกันคักหลาย
<laughs>
เอา
เอา เอาอยู่อยู่อยู่
เอาหลังนี่มีปลาอยู่ครับ ปลาเข็งครับปลาเข็ง
อืมตัวนี้ ใส่พอได้เนาะ
เอออะไรปลาเข็งกับมิแต่โตงามครับ ปลามื้อนี้สรุปแล้วคือคือมันมันบ่มีปลาน้อยเลยครับ นี่ มันปลาเข็งกับปลาเข็งใหญ่แม่ใหญ่ๆ หมดแล้วครับพี่น้องมาเลย หมดแล้วครับ สำหรับเช้านี้ก็ได้เพิ่มมาอีกแต้มหนึงแต่ว่าก็ถือว่าตัวนี้เติบอยู่โอ้โบแมนแม่สองกับปลาเค็ง ปลาเค็งเฮา รวมๆแล้วมื้อนี้มานอนนาได้ทั้งเบิดกับสิบตัวครับเป็นปลาดุก สองตัวสามตัวเนาะปลาดุกสามตัว
รวมๆแล้วนาก็อยู่ประมาณสี่โลเนาะครับ
อืมฮอดอยู่ลอง ลองสองสามโลนี่ละคิดว่านะ
บ่ฮอดสี่เนาะ
บ่บ่ฮอดหรอก
อืม
สองสามโลได้อยู่ครับเพราะปลาเป็นตัวเนาะพี่น้อง ไปเอาที่เฮ็ดเมนูกินกันบัดนี้กลับไปบ้านพุ่นละแต่ว่า สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปไม่คลิปหน้าครับอย่าลืมฝาก ฝากกดติดตามอีสานไทบ้านหว้า เป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อไปด้วยครับเด้อ ครับสวัสดีครับ